คุณผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Beast เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะฮะ บอกเลยว่า เปิดคลิปก็เริ่มจากการสุ่มเลย เพราะว่าเห็นไหมคุณผู้ชม ผมสุ่มอีกสองครั้งก็ได้แหละ มันจะไม่นับรอบที่เราได้นะ นี่ โอ้ ว้าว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  ตึ๊ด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 ขอของดี โอ้โห ผมเบื่อไอ้ตัวนี้ละ ฮ่า คุณผู้ชมฮะ ผมมาสุ่มวงล้อแทนก็ได้ วงล้อจ้า ขอของดีๆให้อาย โอ้โห ไม่ชอบเลยเนาะ อ่า อ่า ไม่เอา ชึบ เอ้ย อันนี้ได้ อันนี้ได้ โห ได้อันนี้เหรอ เริ่มต้นจากการสุ่มเลยนะฮะ โอ้โห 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 ของไม่ค่อยจะดีเลย โอ้โห ไม่เป็นไรคุณผู้ชม เราไปเข้าโหมดแลกเปลี่ยนกัน แลกเปลี่ยนเลยนะคุณผู้ชม โหมดแลกเปลี่ยน ว้าว อ๋อ ลืมไปผมยังไม่ได้นะ คือมันเป็นกิจกรรมใหม่นะ มานานแล้ว แต่ผมไม่ได้เข้าไป หลายวันมากเลย นะคุณผู้ชม นั่นแหละ โอเค นี่คุณผู้ชมจะเบื่อผมแล้วนะ ผมว่าเนี่ย อันนี้มันจะไม่ช่วยให้ผมแบบมีคนติดตามเยอะขึ้น เพราะว่าผม ผมบอก งั้นผมจะมา บอกอะไรสักนิดๆหน่อยๆนะฮะว่า ขนาดผมไม่เติมอ่ะ ผมก็เทพได้ใช่ไหม ได้นะ ผมบอกเลยว่าใครไม่เติมก็เทพได้เหมือนผมนะ ใช่ ผมเทพมาก เอาจริงๆผมก็ไม่ยอมรับหรอกว่าผมขี้โม้นะ แต่ ถ้าผมขี้โม้อะ ผมก็ขี้โม้แล้วมันมีส่วนจริงมากกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ไม่ใช่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซะด้วย นั่นแหละฮะ ฟับฟับปับ อ่า โอ้โห อะไรอ่ะ ทำไมพระเอกเราตีไม่ตาย อุ๊ย ผมโดน normal เลย แต่ก็ไม่ต้องห่วงอะ คือตัวที่แรงที่สุดของเราก็ ไม่เคยพลาดนะส่วนมาก ว้าว คอมโบนี่ผมก็ไม่ได้ไปดูใน YouTube ที่เขาสอนอะไรกันเลยนะ ผมก็มั่วๆไปนะฮะ แตกหมด ถ้าสดชื่น ถ้าไม่สดชื่นก็ไม่ได้แตกหมด อ่ะ แตกหมด ถ้าสดชื่น ถ้าไม่สดชื่นก็ไม่แตกหมด เอ้ย โอ้ ผมลืมกด เสียเลย เสียเลย เออ เสียเลย มัวแต่ร้องเพลง นี่ฮะคุณผู้ชม แล้วก็พยายามกดคอมโบให้มันโดนตัว P ให้หมดนะฮะ เฮ้ย พระเอกแตก โอ้โห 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 ทนไม่ไหวแล้ว เห็นไหมหัวร้อนกันเพียบเลย เฮ้ย ลืม โอ้โห น่าจะเอาติดพิษก่อนนะฮะ มันจะได้นั่น เพิ่ม damage ให้ไอ้หมอนี่ด้วย skin พระเอกนี่ผม ไม่มั่นใจว่าจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีเปล่า ไม่น่าช่วยนะ แต่บางเกมก็น่าจะช่วยแหละ เออ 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 อันนี้ผมไม่ ไม่รู้นะ แต่ผมคิดว่ามันเบา แตก โอ้โห โอ้โห ทำร้ายผู้หญิงอะ อะไรอะ โคตรแย่เลย เราเป็นผู้ชายภาษาอะไรเนี่ย ฮะ เออ แตกได้ไหม แตกสิ โอ้ ไม่แตก เฮ้ย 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 โอ้ มันเล่นแบบนี้เลยเหรอ มันเล่นแบบนี้กับค่อยเลยเหรอ ค่อยจะบ่ทน แตก เอ้ย มันได้แบบนี้ไง ผมก็งง มันบั๊กของเกมหรือว่ามันเป็น skill ติดตัวอะไรประมาณนั้น เพราะผมไม่ ไม่ค่อยเข้าใจอะไรพวกนี้หรอก เพราะผมไม่ค่อยอยากเข้าใจอ่ะ ความสามารถผมมันเกินแบบ ซาตานไปแล้ว เอ้ย ไม่ใช่นะ พูดดีๆ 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 อย่า อย่าพูดไม่ดี ขออภัยนะ ผมพูดอะไร แบบ พูดอะไรหน้าแบบ โดนกระทืบอะไรแบบนี้นะ ก็ขออภัยจริงๆด้วย เพราะด้วยความไม่ฉลาด เฮ้ย ด้วยความ ที่ผมแบบ หล่อเท่เกินเลย ไม่ใช่ละ พอเถอะ ด้วยความอะไรก็ตามนะ ผมก็ขออภัยจริงๆ เออ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god นี่คุณผู้ชมผมลืมไปว่า ถ้าไม่ผิดน่าจะอัพได้แล้ว ใช่ เมื่อไหร่มันจะเป็น นี่แหละ เออ ช่างมันเถอะ ปีนขุนนางอะไรนะ S S skin ใหม่อ่ะ ไม่สนใจ skin แล้วตอนเนี้ย คือจริงๆนะผมไม่สนใจ skin ละ ผมสนใจที่เมื่อไหร่ตัวละครผมมันจะเทพๆกันได้ขนาดแบบ ตีสักแบบ ขอสักห้าหมื่นหน่อยก็ยังดี เอ้ย โอ้ อันนี้มันหกหมื่นแล้วนี่นะ <laughs> เออ ใช่ แบบให้มันได้สักเกือบถึงแสน เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ใครที่รู้แบบ เออ มันจะช่วยให้มันไวขึ้นน่ะ คุณผู้ชมก็นั่นเลยนะ นี่มัน มันมีอันเนี้ยมันคืออะไรให้เรากดไลค์เหรอ ใช่ แต่ความจริงผมไม่อยากกดไลค์แหละ คนพวกนี้เขาเก่งจริงอะ ดูดิ สี่แสน ผมไม่ ผมว่า เติมนะ พวกนี้น่าจะเติม หลังๆแบบ เออ ประมาณนี้อาจจะไม่มีคนเติมแล้วนะ แต่ไอ้สองแสนเนี่ยมันได้มาจากไหนเนี่ย เอส เอส อาร์ ทั้งทีมแน่นอน ว้าว ตัวละครผมนี่คุณผู้ชม สำหรับใครที่ไม่ได้ดูคลิปเก่าๆนี่เลย ตัวละคร หมดนี่ผมจะเปิดให้ทางนี้นะฮะ อ้าว ไม่ได้อัพเลย ถ้าไม่ผิดเนี่ยคุณผู้ชมจะเป็น ยู อาร์ ได้ ถ้าอัพ ไปเรื่อยๆแหละ เออ นั่นแหละ นี่นะฮะ เอส เอส อาร์ ผมว่าผมอยากได้ตัวนี้เข้าอะ แต่คือตัวนี้มันดีกว่ามากเลย แล้วมันจะอัพไปถึง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ พวกนี้อัพไม่ได้ก็อัพได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวโอเค ทำไมมัน มันแปลกๆนะ โซต่อสู้ เฮ้ย อันนี้ใส่โซต่อสู้ได้แล้ว บทผนึก บวก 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 เพิ่มพลังป้องกัน พลังป้องกันเหมือนกัน ฮ่า เลือด เอาจริงผมว่าป้องกันกับเลือดนี่ ไม่มั่นใจว่ามันไหนดีกว่ากันนะ แล้วแต่ถ้าเลือดเยอะแบบ โคตรๆอะไรประมาณนั้นก็ ก็ดีแหละ เดี๋ยวผมจะต้องดูด้วยว่าอันนี้ อ่า เลือดอันนี้ก็ ถ้าเปรียบเทียบกับ อ่า พวกนี้ก็ เอ้ย อันนี้ก็อยู่ในระดับดีนะฮะ พลังป้องกันก็ได้ เออ ผมเล่นพลังป้องกันให้มันนั่นดีกว่า สองเจ็ดศูนย์ เอช พี โคตรเยอะเลย อ่า อันนี้เยอะกว่า เขาจะใส่ให้ มันรู้ เออ ฉลาด อัพเลเวลยังไม่อยากอัพนะ อันนี้ก็ อัพไปก่อน ถ้ามันให้เราอัพดาวผมก็จะ อัพไปให้ในทางของตัวพวกนี้นะฮะ ใช่ ไอตัวนี้โคตรบางเลย จะพูดว่าบางขนาดนั้นก็ไม่ใช่ จะอัพให้ตัวนี้ก่อนนะ เพราะผมว่า ใช่ เราต้องอัพไปแหละ ไม่รู้จะพูดยังไงอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมขาดแคลนทรัพยากรมากเลยนะคุณผู้ชม อัพเลเวลใช่ไหม เดี๋ยวอัพให้ไม่ต้องเรียกร้องความสนใจ นี่คือผมตุนไว้แบบโคตรเยอะอะ เฮ้ย พระเอกเราก็ยังไม่ถึงสามสิบเลย การโจมตีหกเก้าแล้ว จะเท่าไอ้พวกนี้แล้วนะ แต่โอ้โห พวกนี้เจ็ดแล้วอะ ต่อไปน่าจะ โอ้ ก็เพิ่มน้อยอยู่นะเนี่ย เนี่ยตัวนี้คือมันยังหกอยู่อะ ผมว่ามันต้องอัพอะไรพวกเนี้ย เห็นไหม ไม่ก็อัพ ปลุกตื่นนี่ผมยังไม่ได้อะไรเลยอะ ผมก็ไม่รู้นะว่าคนที่แบบเขาไม่เติมแบบผมอะ มันจะได้ปลุกตื่นกันไวขนาดไหน ตัวนี้เป็นสายแท้งนะ ตัวนี้น่าจะเป็นสาย damage ได้หน่อยนะฮะ โอเค นี่สามสามอยู่คนเดียวอะ ดูดิ แต่โคตรเบา ผมจะเน้นไปทางไอ้ตัวนี้หน่อยนะฮะ โอเค เจ็ด สอง หนึ่ง พระเอกเรานี่คือแบบเลือดแวรี่น้อย เออ เราก็ต้องอัพไปตัวนี้ดิ อ่า หมดแล้ว ซื้อสิครับ รออะไร เออ กดเร็ว ตัวนี้คือเลือดมันก็ เอ้า เยอะกว่าเพื่อนแล้วนี่ แต่มันตีตายง่ายกว่า แต่ตัวนี้ก็เยอะกว่าเพื่อนน่ะ ทำไมมันตาย มันโดน damage เยอะกว่าเพื่อนเลย เดี๋ยวนะ เออ นี่ก็ได้นี่ ทำไมมันตายเยอะจังเลย อัพดาว ไม่ไม่ไม่ เราไม่อัพ เราไม่อัพ เออ ไม่อัพอะ อืม ที่เหลือผมว่ามันน่าจะไม่ดีเท่านะ นะฮะ คุณผู้ชม ตัวละครระบบของผม บอกเลยว่า ท้าทายขีดจำกัด ก็ไม่มีคนเทียบผมได้ คือ ความแรงของทีมผมมันก็ มันยังไม่ถึงหนึ่งหมื่นไง ถ้ามันถึงหนึ่งหมื่นแล้ววันนี้โอ้สักตัวหนึ่งขอให้มันถึงหนึ่งหมื่นอ่ะ เออ คือแบบโคตรแรงอะไรวันนั้นนะฮะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่ไอตัวผมแดงผมจำชื่อไม่ได้แต่ผมอยากได้มากเลยนะตัวนี้ ไม่แตกเอาจริงดิ แตกแน่นอน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เริ่มไม่แตกกันแล้วเหรอ ฮะ เลือดพวกนี้มันก็เยอะกันแล้วไงคุณผู้ชม เหมือนเก่งอะตีแต่แถวหลังอะ คือไอตัว หมีนี่มันดีตรงเพราะมันตีแถวหลังนะที่ผมชอบ แต่ damage มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ เดี๋ยวเว้นว่าใครแบบไปนั่งตั้งใจแบบอัพแบบ สุดๆขีดอะไรประมาณนั้นนะฮะ นี่ต้องใช้อันนี้ก่อนให้มันติดพิษ damage เราจะได้แรงขึ้น เห็นไหมหนึ่งหมื่นเลย อือหือหมื่นแปดโคตรเยอะ อ้าวเก้าพัน ทำไมกากกว่าเพื่อนเนี่ยฮะ ได้สิ ถ้าไม่แตกเราจะแบบ หัวร้อนแบบจัดๆเลยอะ พอแล้วไม่เล่นละ เราจะไปเล่นอย่างอื่นนะ อาจจะมา อันนี้ที่ผมมาแล้วตอนแรกผมอยากแบบ รีวิวช่องไง ด้วยความแบบที่ผมไอเกมพวกนี้ผมไม่รู้จะทำยังไง ใช่ผมโง่ เอ้ยไม่ใช่ แต่ผมก็อยากจะมาเล่นอารีนา นี่คุณผู้ชมผมไปแปดสี่สอง อันดับที่แปดร้อยสามสิบแปด ถ้าไม่ผิดมันจะเริ่ม โอ้หนึ่งพันเจ็ดเจ็ด เราท้าดวลกับเขาเลยได้ไหม จัดเปล่าครับ โอ้โห ยู อาร์ เนี่ย คุณผู้ชมไอ้ตัวเนี้ย เติมอ่ะ มันต้องเติมใช่ไหม นี่คุณผู้ชมนี่ มันสามารถเปลี่ยนเป็น เอส อาร์ ได้ สี่ดาว แสดงว่าของเขายังอัพอยู่ในระดับนี้ป่ะ นี่นี่ ยังอัพอยู่ในระดับที่เรียกว่า นี่อยู่ นี่ฮะ เนี่ยคือน่าจะไปขึ้นเป็นระดับนี้แล้ว ก็เลยเป็น เอส เอส อาร์ ถ้าเป็นระดับนี้ก็จะเป็น ยู อาร์ ป่ะ ใช่ผมว่าอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้น ผมเลยอยากจะมาฟาร์ม เอ้ยเสียงผมกล้องป่ะ เออเสียงผมกล้อง ดับแป๊บเดียว เฮ้ย ได้เยอะอยู่นะ สุ่มกี่ครั้งเนี่ย ไม่เอานะไม่ชอบของฟรีขนาดนั้น ก็ไม่พออ่ะ ไม่ถึงสิบครั้งก็แบบสักห้าครั้งมันมีให้สุ่มสักห้าครั้ง ไม่คุ้มเลยเมื่อกี้ ขอชิ้นชิ้นส่วนตัวอะไรก็ได้สักห้าสิบ ห้าสิบชิ้น อ่า เปรียบเทียบพลังลบ เช็คดู ว้าว เช็คดูตัวละคร คือผมอยากได้ เอส เอส อาร์ สักตัวหนึ่งอะ แต่ไม่มีเงินเติมอะ ผมไม่อยากเติมอะ ผมไม่ใช่สายเติม จะบอกว่าผมเป็นสายเติมก็ไม่ใช่เลย พูดคำเดียวว่าผมไม่เติมนะฮะ ผมไม่ได้เติม กดดิครับ รออะไร ปั๊บ ตึบตึบแตก อยู่แล้วอะ ไม่อยากจะโม้อะฮะ บอกได้คำเดียวว่า ทำไมตอนนี้มันแตกเนี่ยโอ้โห เกนดิวไซ ว่าเอาเจอตัวเดียวโอ้โห ตัวเดียวมันก็น่าจะง่ายหรือเปล่า เออได้ได้ได้ โอ้ easy โอ้โห มาทำไมคนเดียว เป็นผมนี่วิ่งหนีแบบร้องไห้หาแม่เลยอะ เจอทีมแบบ โอ้ ใครไม่รู้เก่งกันเลย ไม่ เออ อาวุธวิญญาณ อย่าบอกว่าได้แล้วนะ เย้ เย้ นี่ไงคุณผู้ชม ส่วนอาวุธ ใช่ได้เล่นไปเรื่อยๆจะได้ ทำไมนายเดินช้าจังเลย ผมจะแบบ นี่ตัวนี้นะคุณผู้ชม ถ้าไม่ผิดมันจะมีแจกปะ ใช่ ถ้าเจ็ดวัน คือผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณสองวัน แล้วก็เล่นมาประมาณสามวันได้ นั่นแหละ ก็เลยไม่ได้ไง ความจริงผมจะได้อยู่แล้วอะ หือ หัวร้อนจัด พรุ่งนี้ผมต้องมาลงคลิปอีกคลิปเลยนะฮะ คือผมแบบ ไอ้ช่วงแรกๆที่ผมแบบยังไม่แบบมีคนติดตามเยอะฮะ ผมจะเป็นคนที่ชอบลงคลิปวันละประมาณ สองร้อยห้าสิบห้า ล้านคลิปอะไรประมาณนั้นนะฮะ ติดเลือดไหลไปซะ ไอตัวข้างหลัง เอ้า โอ้โห แตกเลย ก็นึกว่าง่ายขนาดนี้ ก็คงจะไม่ใช้ โอ้แค่สองตัวแรกก็ตีได้แปลว่าโคตรกาก แบบนี้เราต้อง พระเอกให้ตัวหลังมันติด เลือดไหลนะฮะ แล้วก็จะเป็นตัวผู้หญิง ให้ตีรวมนะ เพราะเรายังตีตัวข้างหลังไม่ได้ ถ้าตัวข้างหน้าไม่แตกเราก็จะหัวร้อนนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ เอ้ยใช่ดิผมหัวร้อนจริง ไม่แตกก็หัวร้อนนะครับ ใครจะไม่หัวร้อน ไม่ไม่ไม่มีคนที่ไม่หัวร้อนนะฮะ ไม่มีคนที่หัวร้อน เออ พูดเริ่มมั่วแล้ว เฮ้ยโห เล่นแรงนี่ว่า แล้วเอาตัวละครโหดๆเราไป บังไข่ ว้าว อ๋อ ผมลืมบอกไปเลยว่ามีอีกช่องหนึ่งนะคะ ที่ผมจะทำเป็นเกี่ยวกับรีวิวของเล่นทอยอะไรแบบนี้นะคะ ชื่อช่องผมก็คือ Happy Party นะฮะ เป็นเกี่ยวกับทำแอนิเมชันด้วยถ้าผมทำได้ เน้นนะ ถ้าผมทำได้ คือผมจะทำเกี่ยวกับแอนิเมชัน แตกสามเลย โอ้โห ดาวก็ไม่เต็มแล้วดิ นั่นแหละคุณผู้ชม เกี่ยวกับแอนิเมชัน แล้วก็จะเป็นการ รีวิวของอะ ผมแบบเป็นคนที่ชอบกันดั้มแบบสุดๆอะ ไม่รู้จะพูดยังไง ผมชอบกันดั้มอะ เดี๋ยวออกเลย ผมชอบพวกกันดั้มเลยนะ ผมจะทำแอนิเมชันด้วย ก็ความรับผิดชอบจะเพิ่มขึ้นสูงหนักมากเลยนะฮะ ผมไม่รู้จะพูดยังไง คือแบบผมต้องแบบมีความรับผิดชอบระดับ อีพิก อะไรประมาณนั้นเลยนะฮะ ผมถึงจะทำสองช่องในทีเดียวได้ ก็คือ ต่อจากนี้ไปผมจะลงคลิปน้อยลงนะฮะ ผมบอกไว้เท่านี้เลย ผมจะลงคลิปน้อยลง งั้นสำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้นะฮะ See you again tomorrow นะ บายบาย ไปแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วย เป็นไรมากวะเนี่ย เนาะ ซับสไครบ์ ด้วยนะ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้แล้วกัน ไปเลย ไอคนเก๊กหล่อคนนี้ ปิดท้ายไปละ